ละครสั้น FC เรื่อง คลอดลูกที่โรงเรียน โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ ตามไปดูกันเลยจ้า อะไรกันเนี่ย น้ำหนักขึ้นแน่ๆเลย เสื้อกับกระโปรง ฟิตไปหมดแล้ว เฮ้ย ฉันจะต้องไดเอทยังไงนะ ถึงจะกลับมาผอม แปลกจัง กินก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ทำไมอ้วนแบบนี้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงจะลดเองแหละน่า จีน่า เธอรับรู้ได้ว่า ร่างกายของเธอ นั้นผิดปกติไป แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เฮ้ย แม่ทำกับข้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็บอกแล้วไง ว่าข้าวเช้าไม่ต้องทำ พอทำปุ๊บ เราก็อยากกินปั๊บ เฮ้ย แม่คะ หนูบอกแม่แล้วไงคะ ว่าอาหารเช้า อย่าทำ ดูสิ ของโปรดหนูทั้งนั้นเลยด้วย พรุ่งนี้ แม่ห้ามทำข้าวเช้านะคะ หนูจะกินแค่ข้าวเย็นเท่านั้น แม่ดูสิ หนูอ้วนไปหมดแล้ว
กำลังโตน่ะลูก ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย
แม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นหรอกค่ะ เฮ้ย อ้วนอ้วนอ้วน มันดีตรงไหนกัน ไปโรงเรียนดีกว่า ว่าแต่วันนี้ เราต้องเลือกกินอาหารให้มีประโยชน์ ผักผลไม้ ข้าวแป้งน้ำตาลต้องงด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ อ้วนตายแน่นอน ว่าแต่โฟกัสมาโรงเรียนหรือยังนั้นเนี่ย จริงสิ วันนี้เวรทำความสะอาดห้องนี่นา เฮ้ย ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะวันเนี้ย จีน่า เธอเป็นเด็กตั้งใจเรียน เธอเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง ทุกคนต่างอิจฉาเธอ เพราะเธอทั้งสวย น่ารัก แถมเรียนเก่งอีกต่างหาก
เป็นอะไรไปนะจีน่า หน้าตาแปลกๆ บอกฉันได้นะ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่พักเนี้ย ฉันน่ะ หายใจไม่ค่อยออก แล้วก็อ้วนมากเลยนะสิ เธอดูแขนดูขาฉันสิ ดูสิเนี่ย โดยเฉพาะพุงนะ ออกใหญ่มากเลย เฮ้ย ไขมันอะไรจะมาเกาะหน้าท้องฉันได้หนาขนาดนี้ ถ้ายังไง ถ้าเธอว่างอ่ะ พาฉันไปฟิตเนสหน่อยสิ ฉันไม่อยากอ้วนเข้าใจไหม เฮ้ย วันนี้เวรทำความสะอาดอีก เธออยู่ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ นะนะนะโฟกัสนะ
ได้ ฉันจะช่วยเธอเอง แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เธอต้องไปกินหมูกระทะเป็นเพื่อนฉัน เพราะว่าเดือนเนี้ย ฉันยังไม่ได้กินหมูกระทะเลยนะ ถ้าเธอตกลงฉันช่วยเธอแน่นอน
หมูกระทะเหรอ เฮ้ย เอาไงดี ก็ได้ เดือนหนึ่งแล้วที่ไม่ได้กิน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เธอต้องช่วยฉัน ฉันจะไปก็ได้ โอ้ย โฟกัส ฉันรู้สึกปวดท้องน่ะ ถ้ายังไง เธอทำความสะอาดไปก่อนนะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย อยู่ดีๆก็ปวดท้องเฉยเลยอะ ดูสิ โอ้ย จี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยอะ โอ้ย เหมือนจะปวดอึเลย เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนก็แล้วกัน โอ้ย จีน่า เธอรีบเข้าห้องน้ำทันที เธอปวด ปวดแล้วก็ปวด เสร็จแล้วเธอก็พยายามที่จะเบ่ง ไอ้ที่ปวดให้มันออกมา โอ๊ย โอ๊ย ทำไมปวดขนาดนี้เนี่ย อีกนิดเดียว ฮะ อะไรนะ่ะ รู้สึก เหมือนมีอะไรหล่นลงมาเลย อะไร อึเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ อะไรกันเนี่ย มาได้ยังไงอะ ถามจริงๆ
โอ้โห จีน่า เธอเอาเปรียบฉันสุดๆเลยนะเนี่ย อย่างนี้ต้องชวนไป2 วันซะแล้ว เข้าห้องน้ำอะไร จะเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เฮ้ย จีน่า จีน่า เฮ้ย เย็นขนาดนี้แล้ว น่าจะรีบมาช่วยกันให้มันเสร็จๆหน่อยนะ จีน่า เธออยู่ไหนเนี่ย จีน่า จีน่า นั่น เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า จีน่า
เมื่อโฟกัส เดินเข้ามาถึงห้องน้ำ เธอก็ต้องตกใจมาก เธอเห็นเลือดจำนวนหนึ่ง ไหลออกมาจากในห้องน้ำ โฟกัส ฉัน ไม่รู้สิ เธอเข้ามาดูเองก็แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยฉันด้วย โฟกัส ทำไมเราท้อง แต่เราไม่รู้สึกเลย ว่าเราท้อง โฟกัส เธอเข้ามาเร็วๆหน่อย ด่วนเลย
มีอะไรหรือเปล่า ทำไมเลือดไหลเยอะขนาดนั้นล่ะ ใจเย็นๆนะ หรือว่าริดสีดวงจะแตก ไม่สิ คงไม่เยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง เธอ เป็นเมนเหรอ เอาผ้าอนามัยหรือเปล่า ฮะ ว่ายังไง ตอบฉันด้วย อะไรนะ จีน่า เด็กที่ไหน อย่าบอกนะ ว่าเธอคลอดลูก คลอดลูก จริงๆเหรอ ฮะ เธอท้องตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ฮะ โฟกัส ช่วยฉันคิดหน่อย ถ้าแม่รู้ แม่ต้องตีฉันตายแน่เลย ช่วยฉันคิดหน่อยสิ ฉันจะเอายังไง กับเด็กคนนี้ดี ฮะ โฟกัส
ใจเย็นๆนะ ฉันว่า เธอต้องบอกแม่แล้วแหละ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่บอกไม่ได้นะ เข้าใจไหม
ไม่อะ ฉันบอกแม่ไม่ได้ เอายังไงดี หรือว่า เราจะเอาไปทิ้งขยะดี ฮะ โฟกัส เธอว่าไง
บ้าน่ะ จะเอาไปทิ้งขยะได้ไง เด็กน่ารักขนาดนั้น เอาเก็บไว้เถอะนะ ฉันขอร้อง
ถ้าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของน้องๆ น้องๆจะทำยังไงดีคะ 1. บอกให้เพื่อนบอกกับพ่อแม่ 2. ช่วยกันเอาเด็กไปทิ้ง หรือว่า 3 เราจะเอามาเลี้ยงเอง เฮ้ย ข้อไหนดีนะ หรือว่าจะเป็นอื่นๆ อื่นๆก็คือนอกเหนือจาก 3 ข้อนี้ โอ้ย คิดยากเนาะ ใช่ คิดยากมากๆเลยนะคะ เราเป็นเด็ก เราก็ไม่รู้จะต้องตัดสินใจยังไง และน้องๆล่ะคะ ตัดสินใจยังไง